บอกว่าไทยอ่ะสู้ขแม่ไม่ได้เลย
ทหารกัมพูชากู พวกมึงอ่ะสู้กับทหารกัมพูชากูไม่ได้หรอก มึงเห็นไหมเนี่ย ตอนเนี้ยพวกมึงวิ่งหนีจนตายแม่ เห็นไหมล่ะ พวกมึงอ่ะสู้ไม่ได้หรอก กูบอกนะ ไหนบงมึงบอกว่า มึงมีเครื่องบิน แหมงไม่ถึงสามชั่วโมงเลยมึงมาถึงพนมเปญเหรอ มึงเห็นไหม ไม่ถึงกี่นาทีเลย พวกมึงอะตกลงมาพื้นดินแล้ว มึงเห็นไหมล่ะ เออ พวกมึงอะสู้ทหารกูไม่ได้หรอก อย่าลืมดูข่าวด้วยนะ เออ กูสงสารนะ เออ แล้วอย่ามาลบกับ
ควาย
ฮะ
ควายบ้านเราตายจากการโดนที่ระเบิด
จริง
ของเขาเนี่ยทิ้งมาฝั่งบ้านเราค่ะ
หลายตัว ครับ
ควายบ้านเราตายจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ควายคนด้วยใช่ค่ะบ้านเรามีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีการวิ่งหนีหลบระเบิดกันแต่ผู้ชายคนนี้พูดว่าอย่าลืมดูข่าวด้วยนะใครกันแน่ที่ต้องดูข่าว
อืม
หนวดนี้เขาเรียกหนวดอะไรหนวดจิ๊มเหรอ
เหรอ
ไม่รู้
เออก็ถ้าจะมีหลอมแหลมเขาเขาเขาเรียกกันหนวดจิ๋ม
มีหลอมแหลมอยู่มุมปากเนี่ย
อาแปะไหม
เออไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกหนวดจิ๋มใช่ไหม
อืม ใช่
เออดูทรงหนวดจิ๋มมาแบบนี้แล้วก็มาฝากให้คนไทยเนี่ยดูข่าวด้วยนะ
เอ๊ะ
เชื่อหมดใจเลยค่ะว่าทหารเขายิง เอฟ สิบหก ของไทยเรารู้